สำหรับการเตรียมตัวมายัง 5 ประเทศในยุโรปนะครับ สิ่งพื้นฐานที่เราต้องเตรียมอยู่แล้วก็คือ 1 ในเรื่องของภาษานะครับ ตอนนี้ผมเองก็ไม่ค่อยได้นะครับ พูดได้บ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่ามากับเพื่อนก็เลยโชคดีหน่อยนึงนะครับ อันที่ 2 ก็คือ ค่าใช้จ่ายนะครับที่จะต้องมี อยู่ในยุโรปนะครับ ส่วนใหญ่ก็ใช้จ่าย ผ่านบัตรนะครับ ซึ่งก็จะเป็นบัตรที่เราเตรียมมาจาก บ้านของเราอยู่แล้วนะครับ เป็นบัตร YouTrip นะครับ ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่ง ก็คือจะสะดวกสบายในการใช้ก็คือแตะอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็จะแจ้งเตือนมายังโทรศัพท์ของเรานะครับ อันนี้คืออันที่2นะครับ อันที่3เรื่องของเสื้อผ้ากันหนาวนะครับ คุณผู้ชมครับจะต้องเตรียมมา <laughs> เป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่า บางครั้งนะครับติดลบนะครับ ซึ่งบ้านเรา ก็ไม่แทบจะหาไม่ได้อยู่แล้วบรรยากาศติดลบนะครับ มันก็จะทำให้ เรา ต้องซื้อเพิ่มนะครับ อย่างผมก็ต้องซื้อเพิ่มไปหลายบาทเลยทีเดียวนะครับ เนื่องจากว่าเตรียมมาน้อย กระเป๋าไม่สามารถบรรจุได้อีกแล้ว เพราะว่าเราใส่ของกิน มาฝากเพื่อนๆนะครับ มันก็เลยบรรจุของได้น้อยนะครับ มันก็เลยต้องมาซื้อเพิ่มอีกนะครับ ทำให้เราเสียตังค์เพิ่มอีกนะครับ อันต่อไปนะครับในเรื่องของยานะครับ แน่นอนอยู่แล้วอากาศเปลี่ยนเราจะต้องป่วยอยู่แล้วนะครับ ผมเจออะไรบ้างนะครับ เป็นหมดทุกอย่างเลยนะครับ เจ็บคอ ไอ แล้วก็เป็นหวัดนะครับ อันนี้เจอหมดทุกรูปแบบ แล้วก็จะมีแถมร้อนในด้วยนะครับ ทานข้าวไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าข้างในมันจะร้อนในมาก เคี้ยวอาหารนี้คือน้ำตาร่วงเลยนะครับ แต่ว่ามันก็คืออีกรสชาติหนึ่งนะครับ ก็ต้องเตรียมมา ด้วยนะครับ ยาแก้ร้อนในก็ต้องเตรียมมาด้วยนะครับ อันต่อไปก็คือพวกขวดน้ำหรือภาชนะใส่น้ำนะครับ ก็ต้องเตรียมมา อาจจะเป็นขวดเล็กๆก็ได้นะครับ ซึ่งเราจะใช้ตลอดการเดินทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตามสนามบินเราก็สามารถที่จะกรอกน้ำที่สนามบิน ไปรับประทานได้นะครับ อันนี้ก็คือขาดไม่ได้ก็สารพัดประโยชน์ทีเดียวนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่เราก็สามารถที่จะ เอาขวดเปล่าขึ้นเครื่องบินได้นะครับ แล้วก็ใช้ที่สนามบินนะครับคุณผู้ชมอีกอย่างหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเราไม่รู้ว่ามิจฉาชีพจะมาในรูปแบบไหน ก็เลยจะต้อง ระมัดระวังตัวเองนิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็คือ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวในเบื้องต้นนะครับ อันนี้เราก็อยู่ใน แหล่งช้อปปิ้งนะครับ เราได้ซื้อของไปแล้วเราก็นั่งรอสมาชิกอยู่นะครับ ก็ถามว่าสินค้าแพงไหม ถ้าเทียบกับบ้านเรามันก็ราคาเงินคนละอย่างนะครับ อย่างน้อยก็ต้องมีเงินมา support ตัวเองพอสมควรนะครับ อันนี้ก็ใช้จ่ายไปเยอะเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมอันนี้นั่งอาบแดดอยู่นะครับ นี่นะครับ หน้ากำลังเริ่มแล้วนะครับ <chuckles> กำลังมีแสงแดดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้คือเทคนิคในเบื้องต้นหรือการเตรียมตัวเบื้องต้นก่อนที่เราจะมายุโรปกันนะครับคุณผู้ชม ต้องเตรียมสุขภาพร่างกายให้พร้อมนะครับ ผมก็เดี้ยงไปหลายวันเลยทีเดียวนะครับ ต้องใช้ไวน์นะครับ ไม่เคยกินไวน์ก็ต้องได้กินไวน์นะครับ เพื่อทำให้ร่างกายมันอบอุ่นนะครับ กินไวน์วันแรกทำให้เห็นถึงความแตกต่างเลยนะครับ เพราะว่ามานอนอยู่วันแรกเนี่ยไม่สามารถที่จะหลับได้เลย เพราะว่าอากาศหนาวมากเลยนะครับ เพื่อนๆที่นี่แนะนำให้ลองดื่มไวน์ดูนะครับ เราก็เลยทดลองดื่มไวน์ดูก็ปรากฏว่ามันก็ทำให้สามารถที่จะนอนได้นะครับ ร่างกายเราจะอบอุ่นขึ้นมาก แตกต่างกันมากเลยนะครับ กับการไม่ดื่มไวน์ ทีนี้ก็เลยได้ดื่มไวน์เกือบทุกวันนะครับ แต่ว่าไวน์มันก็ไม่ได้ราคาแพงนะครับ อยู่ที่ขวดละประมาณ 100อะนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็ทำให้ร่างกายเราอบอุ่นขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่เพื่อนที่นี่เขาแนะนำมา มันก็ได้ผลจริงๆนะครับ จะเป็นไวน์อุ่นๆหรือไวน์ร้อนก็ได้ หรือว่าเป็นไวน์เย็นก็ได้นะครับ มันก็จะทำให้ร่างกายของเราสูบฉีดเลือดได้ดีนะครับ แตกต่างกันจริงๆนะครับ ปกติผมก็ไม่ดื่มอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามาที่นี่เพื่อนแนะนำให้ลองดื่มดู มันก็ใช้ได้ผลจริงๆนะครับ ตอนแรกนึกว่าเขาโกหกเรา แต่มันก็ช่วยได้นะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าใครเคยมานะครับ ก็อาจจะรู้แต่ว่าสำหรับผมก็คือมาเป็นครั้งแรกนะครับ ซึ่งเราเป็นชาวต่างชาติเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะชาร์จอะไรเราบ้างนะครับ บางทีเราฟังไม่ออกหรือว่าสำเนียงมันคนละอย่างกันนะครับ บางทีภาษาอังกฤษเราไม่ได้ใช้นานมันคือเข้าสนิมหมดแล้วนะครับ พอมาเจอคำง่ายๆของเขาแต่ว่าสำเนียงมันคนละอย่างเราก็ไม่สามารถฟังออกได้หรือว่าคือต้องแบบให้เขาพูดช้าๆนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเป็นการฝึกประสบการณ์นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปหาเพื่อนๆแล้วนะครับคุณผู้ชมยังไงเดี๋ยวจะแชร์ประสบการณ์อีกอันต่อไปแล้วกันนะครับ